สวัสดีครับ วันนี้พบกันในสำนักงานโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับ วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องราวของทหารกับโควิดครับ ก็มีหลากหลายเรื่องราวในการปฏิบัติภารกิจของทหารนะครับ เกี่ยวกับโควิด เริ่มตั้งแต่การมาตรการการป้องกัน ลงไปในชุมชนป้องกัน แล้วเมื่อเป็นแล้วเนี่ยก็ขนส่งในการที่จะไปเข้ารับการรักษา แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เราก็เข้าไปรักษาด้วย พอรักษาเรียบร้อยแล้ว เราดูแลไปจนกระทั่งถึงบางกรณีที่มีการเสียชีวิตเนี่ยเราก็มีเรื่องของการเผาศพให้อีกด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่ป้องกันจนถึง เผาศพเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้อยากจะพูดถึงการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ซึ่งเราก็มี 2 ภารกิจครับ จัดตั้งเองภายในหน่วยทหารนะครับ อันนี้ก็อันที่ 1 อันที่ 2 คือไปสนับสนุนส่วนราชการอื่นๆ กระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลต่างๆ ก็ไปช่วยเขาจัดตั้งด้วยนะครับ การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเนี่ยต้องมีความปลอดภัยก็คือว่าเริ่มศึกษาพื้นที่ก่อน สาธารณสุขเข้ามาดูว่าพื้นที่เหล่านั้นใช้ได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องน้ำนะครับ การกำจัด เรื่องของเชื้อโรค สิ่งปฏิกูลต่างๆ รวมถึงพื้นที่ว่าการรักษาพยาบาลจะทำได้มากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ข้อดีของหน่วยทหารก็คือเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะปิดนะครับ สามารถที่จะควบคุมได้ง่าย แล้วก็ปรับปรุงได้ง่ายด้วยนะครับ การขนย้ายเตียง หรือแม้กระทั่งการจัดตั้งเอาฉากกั้นมา การทำความสะอาดพื้นที่ก่อนเริ่ม นอกเหนือไปจาก ตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วเนี่ย พอเวลาเสร็จภารกิจเนี่ยก็จะต้องขนย้ายรื้อถอนเหล่านี้เนี่ยต้องใช้กำลังทหารจำนวนมากนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ทำเพียงแค่หมื่นนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยเป็นหลายๆหมื่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเลยต้องใช้กำลังที่พอสมควร แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในระหว่างที่เราใช้กำลังในการที่จะเข้าไปบริหารจัดการ เอาแรงงานเข้าไปใช้เนี่ยนะครับ เราเห็นข้อดีข้อหนึ่งคือ เรามีภาพของจิตอาสาของอาสาสมัครประชาชนที่เข้ามาช่วยกันด้วยน้ำจิตน้ำใจที่อยากจะให้ด้วยความเสียสละจริงๆ อันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับ ก็เป็นภาพของความร่วมไม้ร่วมมือกัน เราช่วยอะไรได้เราก็ช่วยเต็มที่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยกองทัพกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ ได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ รวมถึงอีก 24 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ รวมแล้ว 34 แห่งนะครับ 6,135 เตียง จัดตั้งเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังที่จะเตรียมการเปิดเพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับ เปิดเพิ่มเรื่อยๆ ก็มีแผนในการจัดเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งก็คืออีก 6,000 กว่าก็คือเป็นหมื่นนะครับ เป็นหมื่น ตอนนี้ก็สำรวจพื้นที่อยู่ว่าจะเปิดตรงไหนได้อีกบ้าง ลำพังพื้นที่สำรวจนั้นคงไม่ยากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่จำเป็นมากกว่านั้นคือพื้นที่หาได้นะครับ แต่อุปกรณ์รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์นั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นอกเหนือจากจัดตั้งภายในหน่วยทหารแล้วนะครับ ก็ยังมีที่เราไปสนับสนุนส่วนราชการอื่นๆนะครับ เช่นโรงพยาบาลสนามบุษราคัมนะครับ โรงพยาบาลสนาม บางขุนเทียน หรือแม้กระทั่งวัฒนาแฟคทอรี่เหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องขนย้ายไปนะครับแล้วก็ไปช่วยกันประกอบ เตียงบางส่วนก็ได้รับการสนับสนุนมาจากเตียงกระดาษด้วยนะครับเราก็ต้องไปประกอบให้นะครับทั้งหมดนี้เนี่ย เราเห็นอย่างหนึ่งคือข้อดีของพวกเราของคนไทยก็คือการร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นน้ำใจของคนไทยโดยแท้ครับเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันและเดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์แถว2แถว3ที่กองทัพเนี่ยก็เริ่มเตรียมแล้วครับว่า เราเห็นว่าสถานที่มีแล้วแต่บุคลากรยังขาดอยู่เราพยายามรวบรวมบุคลากรทางการแพทย์แถว2แถว3จะมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไปครับ